รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคนะครับ คุณผู้ชมหลังจากที่เราดูคลิป ตัวอย่างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการทำ Greenscreen หรือว่าฉากเขียวไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนที่แล้วนะครับ เราก็มาดูนะครับอีก วิธีการทำนะครับว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรทำได้บ้างนะครับ โอเค ทบทวนอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะทำฉากเขียวนะครับหนึ่งเราต้องมีโทรศัพท์มือถือหรือว่าวิดีโอนะครับ แล้วก็ ผ้าเขียวนะครับ ขนาดไหนก็ได้แล้วแต่ งบประมาณของคุณผู้ชมเองนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ ไฟสามจุดนะครับ softbox ถ้าให้ดีถ้าหาไม่ได้นะ ก็ขอให้เป็นไฟ ไฟที่เราไลฟ์สดนะครับ ไฟวงกลมที่เห็นใน ตัวอย่างนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเป็นมาตรฐานก็คือต้องเป็นไฟ softbox นะครับ ก็คือมีสามจุดนะครับ ไฟด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ไฟตรงหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่จำเป็น โอเค เดี๋ยวเรามาทำผ่านมือถือกันดีกว่านะครับ โปรแกรมที่แนะนำคือ Kinemaster นะครับ ทุกคนก็ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดได้นะครับ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Kinemaster นะครับ โอเค หลังจากที่เราถ่ายไฟล์ ตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะ เราก็เข้าไปทำเลยครับ อ่า ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็โครงการว่างนะ จากนั้นก็เลือกมีเดียภาพยนตร์ ภาพยนตร์ตัวหลักนะครับ ที่เราจะใช้เป็น อ่า background นะครับ นี่ผมจะเอาภาพนิ่งมาเป็น background นะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะใช้ภาพภาพนี้แล้วกัน ถ้าภาพเดียวมันจะไม่เห็นความแตกต่าง ไม่เห็นตัวอย่าง เพิ่มไปอีก จะใช้ภาพอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ก็เลย ทำให้มันเหมือนกันนะครับ จะได้ ไม่แตกต่าง จากนั้นนะครับ เมื่อเราเอามีเดียลงมานะครับ มีเดียหลักนะครับ ภาพที่เราต้องการ จะทำเป็น background เรียบร้อยนะครับ จะเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาวิดีโอมาด้วยก็ได้ เพื่อที่จะ ให้เห็นว่า มันสามารถทำได้นะ Video Storage เราเก็บวิดีโอไว้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เราใช้วิดีโอนี้นะ เอ้ย ไม่เอา อันนี้มันทำ มันทำเป็นไฟล์สำเร็จรูปมาแล้ว เราจะเอาวิดีโอไฟล์ที่ยังไม่มีการตกแต่งใดๆมันอยู่ใน Screen Recording ไฟล์ที่ยังไม่ได้ตกแต่ง อืม ตรงนี้ Picture ภาพนี้ก็ยังไม่ใช่ ที่เป็นไฟล์วิดีโอ โอเค เอาอันนี้ละกัน นี่ อันนี้ละกัน เราจะใช้ตัวนี้อีกรอบหนึ่งอ่า โอเค เราก็จะใช้ประมาณนี้ คุณผู้ชมจะใช้ภาพเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ วิดีโอเยอะกว่านี้ก็ได้ แต่เราจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูประมาณนี้นะ หลังจากที่เราได้ background เรียบร้อย เราก็ไปที่ Layer นะครับ ตรงนี้ Layer นะครับ เลือก Media เลือก Media นะครับ ภายใต้ Layer นะคลิกที่ Media นะครับ แล้วก็ไปเลือก เอ่อ ที่เราถ่ายบนฉากเขียวนะครับ ที่เราถ่ายวิดีโอในฉากเขียว ทำไมมันมีน้อยจัง อี คาเมรา คาเมรา ถอยก่อน ภาพที่เราถ่ายไว้มันจะมีอยู่ใน ดี ซี ไอ เอ็ม นะ โอเค เจอละนี่ เราก็ใช้ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ อันนี้ที่เป็นฉากเขียวที่เราถ่ายเมื่อ เมื่อตอนคลิปที่แล้วนะครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะ เราก็ยืดได้นะครับตัวนี้ นี่มันมีสัญลักษณ์ยืดได้ เราจะเอาเต็มจอหรือว่าจะเอาภาพเล็กเนี่ย เราสามารถ เราจะเอาประมาณนี้แล้วกัน ให้เห็นครึ่งตัวนะ นี่ครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาปรับความเข้มของแสงนะ นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ เราจะปรับความเข้มของแสงคือมันจะเป็น opacity ของเราแหละ ตัวเรานะครับ ให้มันโปร่งแสงแบบนี้เป็นลางๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เราจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกิดเครื่องหมายถูกนะ เราต้อง เราต้องแตะที่ อ่า Greenscreen นะครับ วิดีโอ Greenscreen ที่เราถ่ายมานะ มันจะมีแถบเครื่องมือที่มันเกี่ยวข้องนะครับ เราไปหาคำว่า chroma key chroma key นะครับ หรือว่ารูปคนแบบนี้นะ ตัวเล็กๆแบบนี้ เราก็ทำการเปิด chroma chroma key นะครับ เห็นไหมมันจะมีตัวปรับนะครับ ตัวปรับแสงว่าเราจะเอาขนาดไหน เราถ้าเราลูดไปฝั่งนี้นะครับ ฉากเขียวที่เราถ่ายมามันก็จะหายไปเห็นไหมถ้าอยู่ฝั่งนี้มันยังมีฉากเขียวอยู่ เราก็ปรับมาเต็มเลย ตัวบน อันนี้ก็คือตัว opacity ความเข้มของตัวเรานะครับ ที่เราไปปรับในตอนต้นนะ อันนี้เครื่องมือนี้เราลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบ Key Detail นะ คือทำให้มันละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้ ถ้ามันหลุดออกมาแบบนี้นะครับ แสดงว่า เราเผลอไปกดปุ่มปิดกากบาทไปนะ อันนี้เรายังอยู่ในเฟรมอยู่นะ เราอยู่ในเฟรม เดี๋ยวเอาภาพออก ภาพ เราเลื่อนตัวนี้เข้ามา โอเค มันก็จะได้พอดีกัน โอเคนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเพย์ดูก่อน โอเคนะ มันจะมีตรงนี้บนหัวเราหายไปนิดนึง เดี๋ยวลอง ลองมาแก้ ลองมาปรับตัวนี้นะ ตรงมีเดีย แตะที่ภาพด้านหน้านะ มันก็จะมีตัวนี้นะ ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ นี่ หัวเราก็จะไม่หายไปเป็นบางส่วนนะ แต่ว่ามันจะมีแถบสีเขียวจะลางๆขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ อยู่ที่เราว่าเราจะให้มันคมชัดมากน้อยแค่ไหน อันนี้มันอยู่ที่ background ที่เราใช้ที่ตอนที่เราถ่ายด้วยนะ ที่บอกว่าแสง แสงสามจุดนะครับ แต่เราถ่ายจริงๆเนี่ยมันมีแค่แสงจุดเดียวนะครับ มันก็เลยเป็นเงาอยู่เห็นนะ ลองสังเกตดู เป็นเงาเรากับหลอดไฟหนึ่งหลอด ที่แนะนำไปคือเราให้ใช้ไฟสามหลอดนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็หน้าตรง แต่ว่าเนื่องจากงบประมาณเราไม่มี <laughs> เรา เราก็เลยได้แค่นี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> แต่ว่ามันก็จะเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมสามารถไปประยุกต์ adapt ใช้ได้นะ โอเค อันนี้สำหรับงานจากมือถือนะครับ ที่เราสามารถทำ Green Screen ในมือถือนะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำบน Adobe Premiere นะครับ แล้วก็ Camtasia นะครับ อีกสองโปรแกรมนะครับ รออยู่ ตอนนี้เราทำผ่าน Kinemaster เรียบร้อย อ่ะ ลองเพย์ดูอีกรอบหนึ่งหลังจากที่เราปรับสีให้มันกลมกลืนที่สุด โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่เห็นนะ หัวเราก็จะไม่หายละ ถ้าเป็นวิดีโอตัวเนี้ยมันจะโอเคอยู่ เราต้องอีกวิธีหนึ่งคือเราต้องตัด ตัดสองคลิปนี้แยกกันนะครับ แล้วก็ปรับปรับตัวนี้ให้มันพอดีนะ ให้สีเขียวมันหายไป เพื่อที่จะตัวควบคุมคีย์ตัวนี้จะไม่มาควบคุมในวิดีโอนี้ด้วย คือให้มันแยกกันนะครับ ก็คือเราปรับตัวนี้ให้มันพอดี ส่วนตัวนี้เราก็ตัดออกจากกัน แต่ว่าเราค่อยเอาวิดีโอมาเชื่อมกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะ แต่อันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ พอจะพอจะนำไปต่อยอดได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นสมมติว่าถ้าเราจะเพิ่มดนตรีเข้าไปได้ไหมนะครับ ได้นะ นี่อลองฟังดูก่อนอ่าสมมติว่าเราใช้ดนตรีนี้นะ เดี๋ยวเราเอาดนตรีไปอ่าประมาณนี้นะครับ เสียงที่มันมีอยู่ในวิดีโอเราจะไม่เอา เราก็คลิกที่เสียงอ่าอันนี้บันทึกใหม่นะ เราจะบันทึกเพิ่มลงไปนะครับ ส่วนเสียงนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีการแยกเสียง บันทึกแนวเพลงโฟลเดอร์อืมตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้อ่าโอเค เสียงในวิดีโอ ตัวล่างเนี้ย เสียงในเนี้ย เราจะไม่เอานะ มันจะมีระดับเสียงใช่ไหมอ่ะลองเพลย์ดูก็ได้นะครับ มันจะมีเสียงจากต้นฉบับกับเสียงที่เราเพิ่มไปโอเค ถ้าเราคลิกตรงแถบวิดีโอหลักนะครับ เราก็มาคลิกที่ลำโพงเนี่ย เราก็สามารถรูดเสียงวิดีโอหลักลงนะครับ มัน มันจะดังเฉพาะเสียงเพลงที่เราเพิ่มเข้าไป ถ้าอยากให้เสียงเพลงมันลดนะครับ เราก็มาคลิกแถบเสียงด้านล่างนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ลำโพงนะครับ แล้วก็ลูดลูดลูดลงลูดขึ้นได้นะครับ เราจะเอาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราสามารถกำหนดได้ คลิกถูกนะครับ อ่าลองเพลย์ดู โอเค ถ้าทำแล้วต้องทำให้มัน ทำให้มันเสร็จเลยดีกว่านะ อันนี้ที่บอกว่าเราจะแยกกันนะ เพื่อที่จะ chroma key มัน จะได้ไม่ต้องควบคุมทั้งวิดีโอนะครับ ก็คือเราจะ ตัดออกจากกันนะครับ นี่ ตัดแยกไปทางซ้าย แยกหัวอ่าน ก็คือแยกจากกัน อ่า โอเค อันนี้ก็คือแยกจากกันแล้วนะ ทีนี้เราก็มาปรับตัวนี้ได้ chroma key ตัวนี้เราจะปรับให้มันเป็น ให้ขอบสีเขียวให้มันหายไป คลิกถูก แล้วก็ เลื่อนตัวนี้เข้ามาหากันอีกทีนึง โอเค อ่ะ ลองเพลย์ดู ตัวเชื่อม transition โอเค นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวของเราก็ render วิดีโอนี้ออกไปได้เลยนะครับ กดที่แชร์นะครับตรงนี้ แล้วก็ บันทึกวิดีโอในแกลเลอรี่นะ เราก็มาเลือกข้างล่างนะครับ ขนาดวิดีโอเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ สามารถเลือกได้ เราก็จะเอาแบบธรรมดานะครับ เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้ อ่า หลังจากที่มัน Export ไฟล์เรียบร้อย Render เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูวิดีโอพร้อมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาวิดีโอที่ Render แล้วไปไว้ด้านหน้านะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูวิธีการทำนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร สำหรับนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ในส่วนของ Adobe Premiere กับ Camtasia นะครับ ในการทำ Green Screen นะครับ สวัสดีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วิดีโอที่เรา render เสร็จแล้วนะครับ มันจะมาอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ ตามคำสั่งที่เราให้ ตอนที่เรา render นะครับ ก็คือตัวนี้